สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นตาเพชรเบอร์2นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่30เซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ แล้วพับริบบิ้นลงมา10เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2นะคะ คล้องแบบนี้ค่ะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงนะคะ ตรงนี้ ดึงริบบิ้นออกมากว้างๆค่ะ แบบนี้ค่ะ จับไว้แบบนี้ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นด้านล่างก็สอดขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดนะคะ แบบนี้เลย เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือสอดนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำมุมนะคะ มุมทั้ง4มุมนะคะ ตรงนี้ มุมด้านข้างนะคะ แล้วก็จะทำเส้นด้านบนค่ะ เพื่อนๆจับลักษณะนี้นะคะ เพื่อนก็โค้งริบบิ้นนะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ เราจะทำเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นนะคะ เข้ามาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วสอดตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ค่ะ เพื่อนก็โค้งริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ แล้วก็ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้ เส้นที่3นะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ สอดนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่4ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นค่ะ สอด จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงทั้ง4เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้มุมลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ดึงให้เท่าๆกันทั้ง4เส้นนะคะ เพื่อนก็ดูนะคะ จัดมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำเกสรด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายมือ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้เข้ามาหาตัวเราลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้แล้วสอดใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นที่2นะคะ แล้วก็พับเส้นด้านบนลงมาค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นลงมา ทำเส้นนี้นะคะ พับนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอด เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่4ตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ก็จัดนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ เพื่อนก็ดึงให้เท่าๆกันนะคะ กลีบนะคะ ตรงนี้ ลักษณะนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ กลีบด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ จับลักษณะนี้นะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แล้วสอดตรงนี้นะคะ ตรงมุมนี้เลย ตรงมุมนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ ดันด้านล่างแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่2 พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิม สอดมุมนี้นะคะ แบบนี้เลย ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิม สอดนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่4 เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดมุมนี้เลย ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ดันด้านล่างตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ดูกลีบให้เท่าๆกันนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะติดเกสรเพิ่มก็ได้นะคะ แบบนี้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เพื่อนๆก็สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ ได้แบบนี้ เพื่อนๆก็ตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นเส้นยาวไว้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางนะคะ นำเหรียญมาวาง สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย สอดดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ที่เหลือนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ